สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาสอนการอ่านแปลแล้วก็แปะท้ายด้วยการแต่งประโยคนะคะ ยึดจากเนื้อหาของคอร์สคูณ 3 ซีรีส์ 2 ใครสนใจตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆเลยว่า มีเทคนิคการสอนอย่างไรให้พวกเราเก่งแบบ up skill รวมนะคะ ไม่ได้มาแค่อ่านแปลนะ ย้ำค่ะ พาแต่งประโยค เน้นสื่อสารด้วยค่ะ เรื่องแรกนั่นก็คือคลีโอพัตรา ราชินีผู้ทรงอำนาจและฉลาด ที่กล้าท้าทายกฎโรมคลีโอพัตรานะคะ3 4อ่านจับความนะ Cleopatra was not just known for her beauty but also for her intelligence, charm and political skills ก็ขึ้นต้นนะคะคลีโอพัตราอ่ะโดยหน้าที่ของจุดนี้คลีโอพัตราทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ was not just known เราก็ต้องตีความประโยคถ้าเกิด was known เฉยๆมันจะแปลว่า ขึ้นชื่อว่า คุ้นเคยคำว่า well known for ไหมคือมีชื่อเสียงในเรื่อง แต่นี่มี not ก็คือมันไปคู่กันกับ but also ไม่ใช่แค่ แต่ยังมีนั่นอีกนะอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ประเด็นเดียวนะ แต่ยังมีอะไรอีก ความหมายก็คือไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของความสวยงามเพียงอย่างเดียว ยังขึ้นชื่อในเรื่องของความฉลาด ความมีเสน่ห์ และก็ political skills ทักษะเรื่องของการเมืองด้วย Highly educated มีการศึกษาสูงนะ speaking multiple languages พูดได้หลายภาษา and understanding the politics of her time คำว่า politics แปลว่าการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาพูดถึงคุณสมบัตินะคะว่าเธอเนี่ยทั้งมีการศึกษาสูงนะ แล้วก็พูดได้หลายภาษา รวมถึงเข้าใจการเมืองในเวลานั้นๆนะคะคือเข้าใจสถานะการเมืองในเวลาของหล่อนเอง Cleopatra was much more than just a pretty face. คลีโอพัตราเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ความสวยงามนะคะ pretty face ก็คือแค่สวยอย่างเดียว แต่คลีโอพัตรานี่ทั้งสวยและทั้งฉลาดอีกต่างหากใช้ความสวยได้ด้วยนะ She used her relationships relationship แปลว่าความสัมพันธ์นะคะ She used her relationships with powerful men like Julius Caesar เธอยังใช้ความสัมพันธ์คือมีความสัมพันธ์ออกเดทกันนะคะ กับผู้ชายที่มีบารมีอย่างจูเลียสซีซ่าแล้วก็มาร์คอันโทนีด้วยนะคะก็คือไม่ได้มีแฟนคนเดียวนะ แต่ไม่ใช่แค่การออกเดทปกติค่ะ แต่ว่านี่ต้องมีconnection ต้องแบบใช้เส้นสาย to help protect Egypt's independence from Rome เพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะ ช่วย protect เพราะอะไร รักษาปกป้อง รักษาปกป้องอิสระของอียิปต์จากกรุงโรม นักเรียนพอเห็นตรงนี้ปั๊บนะคะ การแปลนะคะ apostrophe s ตรงนี้แปลว่าของ แต่คราวนี้พอคุณจะแปลคุณก็ต้องยึดตัวนี้เป็นคำนามหลัก แล้วก็ตามด้วยของอียิปต์ แปลใหม่พร้อมครูส้มช้าๆนะคะ อิสระของอียิปต์จากกรุงโรม proving herself to be a clever and powerful leader นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่านะตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่เห็นไหมคะคำนามหลักอยู่นี่นะ แล้วเราก็แตะเข้ามาเป็น adjective นี่คือคำนาม ผู้นำที่มีอำนาจแล้วก็ยังเฉลียวฉลาดอีกต่างหากนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นฝั่งของภาษาไทยสำหรับใครที่เรียนไม่ค่อยทันอยากจะไปจับจุดเพิ่มเติมก็ตามเก็บได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเก็บกับครูส้มอีกสักประมาณประโยค 2 ประโยคนะ Despite the intense power struggles around her despite แปลว่าถึงแม้ว่านะคะ แต่การใช้ despite นี้จะต้องตามด้วยคำนามหรือนามวลีเท่านั้น ซึ่งจะต่างจากคำว่า although ความหมายแปลว่าแม้ว่าเหมือนกันแต่การตามหลังต้อง SV มาเป็นประโยค ตรงนี้มาเป็นคำนาม แต่ข้างหลัง although คือประโยคนะคะ เพราะฉะนั้น จุดนี้ทั้งหมดถือเป็นประโยคไหม ไม่ใช่ คืออะไร ถ้าคุณคิดว่าเป็นนามและนามวลี คุณคิดถูกแล้วนะฮะก็คือเป็นคำนามวลียาวซะด้วยสิ แต่ไม่ใช่ประโยค เพราะเป็นแค่คำนามมา ไม่ได้เป็นการห้อยคำนามกับกริยานะคะ เห็นไหม มาแค่คำนาม ถ้าเป็น s ก็คือs ตัวเดียวไม่มี v นะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวไหนเป็นคำนามหลัก เร็ว หาช่วยครูส้มหน่อยเร็ว ถึงแม้ว่าอำนาจหรือเปล่า ไม่ ถึงแม้ว่าความเข้มข้นหรือเปล่า ไม่ ดูให้ถูกstruggles เป็นคำนามหลักก็คือ การเอาตัวรอดนะคะ struggles การเอาตัวรอดอย่างลำบาก ถึงแม้ว่าการเอาตัวรอด การฝ่าฟันเรื่องอำนาจอย่างเข้มข้นรอบตัวเธอ แล้วปักใหม่แล้วขึ้นใหม่ แปลคลีโอพัตราก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของความอบอุ่นส่วนบุคคล ประมาณว่าใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอุ่นใจนะ ถึงแม้ว่าคลีโอพัตราจะเป็นบุคลิกที่fierce เฟี้ยวฟ้าวหรือเป็นคนที่เด็ดขาดนะเป็นผู้นำที่เด็ดขาด เธอก็ยังจริง ๆ แล้วลึกๆ เธอเป็นคนที่มีน้ำใจอบอ้อมอารีนะ Her intelligence and charm help her win allies and gather support. Intelligence แปลว่า ความฉลาด ความฉลาดของเธอนั้นยังไม่พอแล้วก็เสน่ห์ charm นะคะ ได้ช่วยให้เธอนั้น Allies แปลว่าพันธมิตร To win allies ก็คือ win ก็คือการเอาชนะใจได้คือมาอยู่เป็นฝั่งของเธอนะคะแล้วก็รวบรวมการสนับสนุนให้มาหนุนหลังเธอได้ นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตรงนี้ไปแปลเองนะ Her famous relationships with Caesar and Antony weren't just about romance คือแค่ออกเดทกันแค่ความรักๆกันไหม ไม่ใช่แค่นั้น แต่เพราะอะไรนะคะฉะนั้นใครที่ได้เรียนกับครูส้มก็จะรู้ว่า เออ เนื้อหาที่ครูส้มมาลงให้น่ะเป็นเนื้อหาความจริงนะคะ เป็น history ประวัติศาสตร์ที่คุณจะได้ทั้งความรู้รอบโลกเลยนะไม่ใช่แค่ความรู้ในประเทศ เป็นความรู้ที่เป็น global knowledge แต่เอามาถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษพร้อมแปะศัพท์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีทั้งเฉลยนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแต่งประโยค ถ้าคุณจะพูดว่า ฟังนะคลีโอพัตราไม่ใช่มีแค่ความสวยนะ แต่ยังฉลาดและมีเสน่ห์อีกด้วยอ่ะแบบนี้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงบางคนไม่ได้ติดปัญหาเรื่องการอ่านแปล เมื่อกี้ที่ครูส้มพาอ่านแปลก็ได้ เร็วซะด้วยแปลแม่นอีกต่างหากแต่ติดที่ตรงนี้ คอร์สนี้ตอบโจทย์คอร์สนี้เกาถูกจุดสำหรับคนที่อ่านออกเข้าใจอยู่คนเดียว แต่พอจะสื่อสารไม่มีใครรู้เรื่องด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลงเรียนได้เลยนะคะ คอร์สคูณ 3 ซีรีส์ที่ 2 ออกแล้วสมัครปุ๊บ ดึงเข้ากลุ่มทันที แล้วก็ได้รับเอกสารดาวน์โหลดได้ทันทีเช่นเดียวกัน จะมีการโพสต์คลิปทุกๆ สัปดาห์ และก็จะได้เข้ากลุ่ม Teleprompter ด้วยเพื่อฝึก pace การพูด ปรับการพูดและการออกเสียงให้เร็วอย่างเป็นโปรมืออาชีพเหมือนนักข่าว หรือนักพากย์ภาษาอังกฤษเลยทีเดียวค่ะ ใครที่เข้ากลุ่ม Teleprompter แล้วนะคะ สนใจอยากจะเรียนคอร์สคูณ 3 ซีรีส์ 2 ทักมาได้ inbox ของเพจเราเลยนะคะ English Fit and Firm มาเรียนด้วยกันค่ะทุกคนอยากจะให้รู้ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แค่การเอาหนังสือมานั่งท่องเป็นบทบท แต่คุณควรจะได้อ่านอะไรที่มันหลากหลาย ได้ความรู้รอบตัว ไปคุยกับเขาได้ยังไงก็ไม่มีทางเบื่อแน่นอนค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปนี้ถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วอยากจะได้list คำศัพท์ของบทคลีโอพัตราเอาไว้ไปฝึกเองนะเม้นคำว่า Cleo ไว้เลยค่ะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าอยู่ในช่องแดงเม้นเสร็จแล้วมาทักครูส้มด้วยในช่องสีฟ้า English Fit and Firm เพื่อขอเอกสารจะไม่ส่งให้เป็นลิงก์นะคะ เพราะสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครสบายใจ เวลาจะกดลิงก์ก็เดี๋ยวจะส่งให้เป็นไฟล์รูปภาพ capture ไปให้ แต่รับรองว่าได้ประโยชน์ไปฝึกกันแน่นอนค่ะ